ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงของเจ็ดนาทีกับกับหมอจิรยศในบ่ายวันอาทิตย์ ก็เอ่อมีงานวิจัย โผล่ขึ้นมาอีก ออกมาย้ำเตือนว่าของง่ายๆนะฮะแค่ดื่มน้ำทุกวัน ให้เพียงพอดีกว่าที่จะไปดื่ม น้ำหวานนะฮะที่ใช้น้ำตาล ทำให้เกิดความอร่อยอร่อยนะครับ เข้าไปทางปากเข้าได้ง่ายนะฮะแต่ออกนี่ออกยากเข้าง่ายออกยากก็ต้องระวังกันหน่อย เขาพบว่าถ้า เอางานวิจัยทั่วโลกเนี่ยเอามารวมกันนะฮะถ้าเป็นแบบที่เขาเรียกว่า control study ก็คือการควบคุมคนที่มาร่วมวิจัยให้มี ปัจจัยแทรกอื่นๆเนี่ยให้น้อยที่สุดนะครับ เขาก็พบว่า น้ำดื่มที่ใช้น้ำตาลทำให้หวาน ในในงานวิจัยนี้เขาเรียกว่า sugar sweetened beverage นะฮะ เอส เอส บี นะครับ เราเรียกกันว่าน้ำตาลหวานก็แล้วกัน ตัวนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง หนึ่ง soft drink นะฮะ ตอนที่เราไปกินตามโรงแรมหรือว่าตามร้านตามผับนะฮะ fruit flavor drink ก็คือ เอ่อน้ำดื่มที่ผสมเอ่อกลิ่นผลไม้นะครับ energy drinks นะครับ น้ำดื่มชูกำลัง punch อ่านี่สั่งกันเยอะนะฮะ punch น้ำ lemonade นะฮะ น้ำมะนาวหวานนะครับ แล้วก็ traditional beverage ก็คือเอ่อเครื่องดื่มทั่วไปที่มีส่วนผสมที่เราคิดว่าเป็นของจากธรรมชาตินะฮะ คือ study เนี่ยในงานวิจัยเนี่ย มันมาจากทั่วโลกนะฮะ อันหนึ่งที่ที่เขาใช้เขาเรียกว่า aqua frescas นะ อันนี้เป็นของพวกชาวอเมริกาใต้เขาดื่มกัน ถ้าเป็นแบบชาวเราก็เป็นพวกน้ำอ้อยต่างๆนะครับ แต่งานวิจัยนี้เนี่ย ไม่ได้รวมถึง น้ำผลไม้นะครับ น้ำที่ ผสม sweetened beverage อื่นๆ ที่ไม่ใช่น้ำตาล นะฮะสารทำให้หวานนะครับ หรือแม้กระทั่ง นมที่ผสม น้ำตาลก็ไม่รวมอยู่ใน การวิจัยอันนี้นะครับ แล้วเขาก็พบอีกว่าคนที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคเบาหวานใหม่ๆเลยนะฮะ เคสจริงๆเลยนะครับ สองจุดสอง ล้านคน กับคนที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคหัวใจแบบ จริงๆนะฮะ หนึ่งจุดสอง ล้านคนเมื่อเมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ย ดื่มน้ำที่มีน้ำตาล ผสมนะครับที่ที่ได้กล่าวไปในข้างต้นนะครับ ถ้านับไปแล้วเนี่ยหนึ่งในสิบของคนไข้ที่เป็นเบาหวาน หรือว่าหนึ่งในสามสิบของคนไข้ที่เป็นโรคหัวใจ จะมีความเกี่ยวข้องกันกับการดื่มน้ำที่มีน้ำตาลผสมอยู่นะครับ แล้วเขาคิดว่า คนที่ตายจากโรคเอ่อเบาหวานกับโรคหัวใจเนี่ย สามแสนสี่หมื่น คน มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของการดื่มน้ำที่มีน้ำตาลผสมอยู่ ปัญหาเหล่านี้นะฮะจะเกิด ในอเมริกาใต้ในแถบแคริบเบียนมากกว่าที่อื่นนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ย เขาพบว่าที่สับสับในแอฟริกาเนี่ยก็มีจำนวนคนที่เป็นโรคเบาหวานมากที่สุดนะครับ เป็นที่น่าแปลกใจว่า ในผู้ป่วยเหล่านี้เนี่ย กลุ่มคนที่เป็นผู้ชายที่อายุน้อยเนี่ยแล้วก็มีการศึกษาสูงอยู่ในเมืองเนี่ยจะมีโอกาสเป็นมากกว่าชาวบ้านเขา ก็คงมีปัญหาเรื่องของ soft drink เรื่องของเอ่อ energy drink นะรวมถึงเครื่องดื่มต่างๆที่ เอ่อทำให้รู้สึกว่าสดชื่นในการทำงานเพราะคนกลุ่มนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีความเครียดสูงมีการทำงานการแข่งขันกันสูง การที่เครื่องดื่มที่มีน้ำตาลผสมเนี่ยก่อให้เกิดโรคเบาหวานกับโรคหัวใจเนี่ย มันก็ง่ายๆเลยนะครับคิดกันแบบคณิตศาสตร์หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง เมื่อไหร่ที่เรากินน้ำตาลลงไป กับน้ำตาลเข้าไปสู่กระเพาะน้ำตาลนี้จะถูกดูดซึมได้ง่ายและเร็วนะครับ เพราะว่าร่างกายเนี่ยจะได้ใช้น้ำตาลเนี่ย ไปในทำอย่างอื่นสร้างพลังงาน เอ่อเป็นหลักนะฮะ เอ่อเวลาเราต้องการพลังงานเนี่ย เอ่อเราดื่มน้ำตาลไปนะครับน้ำหวานไปมันจะช่วยเราทันทีทันใดเพราะว่าการดูดซึมเนี่ยมันเร็วมาก แต่ มันก็มีข้อเสีย ของอะไรที่มันมีข้อดีมันก็มีข้อเสียน้ำตาลไม่ได้ว่าเป็นอันตรายแล้วเรากินไม่ได้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องกินน้ำตาลด้วยก็คือคาร์โบไฮเดรตนั่นเองเพื่อเอาไปสร้างพลังงานแต่ในระดับที่มากเกินไปและเร็วเกินไปมันก่อให้เกิดโทษนะครับระดับน้ำตาลที่มันสูงอย่างกระทันหันมันก่อให้เกิดภาวะที่เรียกว่า insulin surge ตับอ่อนต้องทำงานอย่างหนักเพื่อจะสร้างอินซูลินขึ้นมา ทำให้ เกิดไขมันพอกอวัยวะภายในของเราภายในลำไส้ภายในตับและทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่า insulin resistance คือร่างกายไม่สามารถจะใช้อินซูลินได้เมื่อไหร่ที่ร่างกายใช้อินซูลินไม่ได้น้ำตาลที่เอาเข้าไปในเซลล์มันก็ไม่สามารถถูกเปลี่ยนมาเป็นพลังงานได้ และคนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเกิดปัญหาเรื่องของความดันโลหิตสูงเป็น metabolic dysfunction มีปัญหาคอเลสเตอรอลสูงมีปัญหาเรื่องของการอักเสบเรื้อรัง ซึ่งก็เป็นตัวสการสำคัญที่ทำให้เกิดโรคเบาหวานและโรคหัวใจ ก็ถ้าต้องการดื่มพวก น้ำดื่มที่มีน้ำตาลผสมเนี่ยก็ต้องระวังกันหน่อยนะฮะดื่มได้บางครั้งบางคราวใช่ว่าจะหยุด หรือว่าไม่ทำอะไรไม่ดื่มมันเลย อันนั้นก็ย่อมเป็นไปไม่ได้ก็ให้ limit มันให้น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้นะครับของทุกอย่างในโลกนี้ก็เป็นเช่นนั้นนะครับ อะไรที่มันมากเกินไปเร็วเกินไปก็ไม่ดี อะไรที่มันน้อยเกินไปช้าเกินไปมันก็ไม่ดี ทุกอย่างนี้ต้องอยู่ที่การบริหารจัดการชีวิตนะฮะ ของที่มันทำอะไรง่ายๆและมีประโยชน์กับร่างกายก็ทำไป ของอะไรที่หลีกเลี่ยงได้และมีโทษเราต่อร่างกายเยอะๆ ก็หลีกเลี่ยงไปนะครับ ก็สุดท้ายนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ